โอเคครับ วันนี้นะครับเป็นวันเสาร์ ที่หกนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบโมงยี่สิบนาทีนะครับวันนี้เรา วิ่งมา ดูน้ำนะครับที่บ่อกระพงบ้านสร้างนะครับ วันนี้นี่ครับคนคนขับของเราครับวันนี้ นะต้นต้นห้านะครับต้นประยางห้า ครับ แล้วก็คนนี้นะครับ เป็นเนครับเนเน นาออม naplayang ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แยกพนมนะครับตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่แยกพนม เดี๋ยวเราจะ เข้าเส้นบ้านสร้างนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะสำรวจทางให้นานาที่จะมาร่วมทริปนะครับในวันพรุ่งนี้ นะครับวันที่เจ็ด นะครับเจ็ดตุลา ตอนนี้เรา เข้าคู่ขนานมาแล้วนะครับ
มีความรักเป็นเรื่องราวอันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่าง
นี่ครับ เราจะเข้า เส้นบ้านสร้างนะครับด้านซ้ายมือนี่นะครับ
ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวานโอ้ชีวิต
หลายๆท่านนะครับที่เคยมานะครับจะจำได้เส้นนี้ นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็นี่ครับเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับเดี๋ยวเราก็วิ่งผ่านตลาดไป นะครับเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็จะไป ผ่าน หมู่บ้านแลนด์แอนด์เฮาส์ที่เคยนัดกันนะครับ ที่ไป กระพงบางค้านะครับ
แม้ในค่ำคืนเดือนดาวอันมืดมิดยังมีสิทธิ์คิดฝัน
เดี๋ยวเราวันนี้ครับนี่ครับแลนด์แอนด์เฮาส์นะครับ โอเค นะครับ เดินทางต่อครับอีกยี่สิบห้ากิโล ครับนี่เข้าที่โอเค
ยังมิทันได้ลงมือทำดีแล้วกลับถูกเปลวไฟความกลัวเผาตัวตนชีวิตมี
น้ำน้ำเกือบมาถึงถนนนะครับตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับ น้ำเยอะมากตอนนี้ บางช่วงนี่ประมาณเนี่ยครับฟุตเดียวนี่จะถึงถนนแล้วนะครับ จะขึ้นขึ้นไหลถนนแล้วบางช่วงนะครับเท่าที่เห็นอยู่นี่นะครับตอนนี้น้ำเยอะมากนะครับ เนี่ยครับมองไปไกลๆก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้ ทุ่งนานะครับมีแต่น้ำล้วนๆเลยครับตอนนี้แต่บนถนนเราก็ยังแห้งอยู่นะครับเห็นไหมฮะบนถนนก็ยังโอเคครับมองไปตรงไหนครับมีแต่น้ำล้วนๆเลยครับ นี่ครับน้ำทั้งนั้นเลยครับ ครับช่วงนี้เป็น ช่วงกิโลเมตรที่ยี่สิบนะครับ นับจากหมู่บ้านแลนด์แอนด์เฮาส์มานะครับตอนนี้กมยี่สิบแล้วครับแห้งนะครับ พื้นที่ ส่วนนี้นะครับน่าจะค่อนข้างจะสูงนะครับ คือน้ำไม่ไม่ไม่ขึ้นเยอะเหมือนกับ ช่วงที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ว่าถนนเนี่ย เสียเยอะเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะนะครับ ถ้าฝนตกลงมานี่ นานาขับรถบางท่านต้องระวังนะครับเพราะว่า อาจจะมองไม่เห็นว่าเป็นหลุมอาจจะเป็นเห็นเป็นน้ำแฉะๆแต่ว่าตอนนี้ฝนไม่มีนะครับก็เลยเห็นหลุมค่อนข้างชัดเจนนะครับ ช่วงนี้น้ำไม่ค่อยมีนะครับด้านนี้ เมื่อกี้ที่ผ่านมา เมื่อสักครู่นี้น้ำเยอะนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมาดูเนี่ยครับ มาดูช่วงริมนี้นะครับเห็นไหมครับน้ำ เหมือนเหมือนเหมือนจะเป็นปกติเลยนะครับตามบ่อคือไม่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 ขึ้นมา เออริมตลิ่งเหมือนช่วงเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ มองแทบไม่เจอน้ำอ่านี่ครับนี่เห็นไหมฮะตัวบ่อปกติ นะครับ ทางปกตินะครับ แต่เนี่ยครับดูถนนนะครับ เหมือนโลกพระจันทร์เลยครับตอนนี้ กมยี่สิบนะครับช่วงนี้ต้องระวังหน่อย ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนี่นะครับ นี่ครับดูด้านซ้ายนะครับด้านซ้าย ตัวบ่อนะครับก็ยังปกตินะครับ น้ำ พอดีพอดีตามปกติเลยนะครับไม่มี น้ำเอ่อนะครับ พื้นที่ช่วงนี้น่าจะค่อนข้างจะสูงนะครับ นี่ครับทั้งสองข้างทางก็ยังโอเคอยู่นะครับ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง
นี่ครับปกติเลยครับ
มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา
ครับตอนนี้เราก็มาถึง
เหมือนยังเตือนว่าชีวิต
หัวมุมที่ เราจะเลี้ยวขวานะครับ เข้าทางเข้าบ่อแล้วนะครับนี่นะครับ มีศาลานะครับอยู่ตรงนี้ศาลาสีเขียว นี่ครับ ทุกอย่างยังโอเคอยู่นะครับยังปกติอยู่ นี่ครับทางเข้า นี่ครับเห็นไหมครับ
ำรวยมีความรักเป็นเรื่องราวอันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา
เราเข้ามาดูด้านในนะครับ
ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางหน้าข้ามไปเถิดไฟคว้าความใฝ่ฝัน
ภาพรวมนะครับตอนนี้คือน้ำโซนนี้ยังปกติอยู่นะครับ
มีชีวิตเกิดมาแค่
ยังยังไม่ไม่ไม่เยอะนะครับ
ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวานโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ
แต่ถนนก็พังนะครับพังไปเยอะ นี่ครับ
แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน
เราต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆหยอดหน่อย ถ้าปิกอัพก็โอเคก็ยังยังไม่มีปัญหาแต่รถเก๋งนี่ต้องต้องค่อยๆหยอดหน่อยนะครับ
แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ แม้ในข้างคืนเดือนดาวอันมืดมิดยังมีสิทธิ์คิดฝันอันเฉิดฉาย
นี่ครับเทียบดูจากข้างทางนะครับน้ำก็ สูงขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่า
ดุจแสงเทียนนำทางสว่างไกลดุจหิ่งห้อยพลางพรายในค่ำคืน
ไม่ใช่ว่าสูงเหมือนช่วง ที่ผ่านมาช่วง เอ่อ กมที่สิบห้านั่นนะครับ ช่วงนั้นน่าจะต่ำมาก
ยืนเดียวได้ในความกลัวหลอกตัวเองเข้ากับเล็งลัดไปสู่ความล้มเหลวยังไม่ทันได้ลงมือทำดีแล้วกลับถูกเปลวไฟความกลัวเผาตัวโต
นะครับ นี่ครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ทางน้ำไม่ท่วมครับ ดูได้ ก็ยังแห้งอยู่นะครับเหมือนเดิม
ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ
นี่ครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะนะครับ แต่ว่าไม่มีน้ำท่วมทางนะครับ ดูได้
แผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม
นี่วิ่งเข้ามาเป็นกิโลแล้วนะครับนี่ยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอน้ำนะครับ
ไปยังฝั่งที่ตั้งฝันอันแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาครองลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ไปฝัน
นี่ครับน้ำในบ่อนะครับ ยังต่ำกว่าคันเยอะครับ เท่าที่เห็นนี่นะครับ ยังต่ำกว่าคันเยอะครับนี่ฮะดูน้ำตามวังครับ
มีชีวิตเกิดมาแค่ ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันซ้ำกะตายไปวันวานโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ
ยังโอเคอยู่ ปัญหาเดียวที่จะเจอนี่แหละครับหลุมหลุมค่อนข้างใหญ่
แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน
นี่นะครับ ต้องต้อง
แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ
หลบหลบหน่อยนะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งไม่แน่เดี๋ยวอาจจะ สเกิร์ตอาจจะแตกได้
แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน
ตัด นี่ครับทางที่เรามาจาก
แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่
ด้านนอกถนนใหญ่นะครับ และนี่ก็คือทางที่ จะเลี้ยว นะครับเลี้ยวขวาเข้าบ่อนะครับเห็นไหมครับ แห้งนะครับตอนนี้ไว้มันมั่นใจได้นะครับว่าตอนนี้ยังแห้งอยู่นี่ครับเดี๋ยวผมจะเดินมาให้ดูดูน้ำนิดนึงนะครับ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง
นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ น้ำก็ขึ้นสูงมาบ้างนะครับ แต่ว่า โดยภาพโดยรวมแล้วนะครับโอเคถนนก็ไม่มีน้ำท่วม
ลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน
ถนนลาดยางอะไรพวกนี้นะครับตัวน้ำตัว น้ำในบ่ออะไรพวกนี้ก็ยังโอเคแต่ผมจะไม่เข้าไปนะครับผมจะ
มีชีวิตเกิดมาแค่
จะเอาแค่ตรงนี้พอนะครับ
ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันซ้ำกะตายไปวันวานโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ
เดี๋ยวเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะมีข้อ คอรหาอีกว่า นะครับปลายางเข้าไปที่วังนะครับ
แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน
เอาแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว ผมไปหา
แต่สิ่งที่มีไม่เหมื
ไปหาปลาช่อนตีข้างทางดีกว่าโอเคนะครับเดี๋ยว แค่นี้นะครับโอเค มาได้ครับสรุปได้เลยว่าตกลงว่ามาได้ไม่มีปัญหาอะไรยกเว้นเรื่องหลุมเรื่องอะไรเรื่องเดียวนะครับโอเค
อยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ